สวัสดีครับกลับมาพบกับการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 18 ปีกกรมพละศึกษาเดลินิวคัพ 2025 ครับ ประจำวันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 ครับ วันนี้เป็นนัดที่ 2 ครับของการแข่งขันในสาย A ครับ ก็อยู่กันที่สนามศุภชลาศัยครับ ก็วันนี้ในส่วนของการบรรยายครับ อยู่กับผมวรพลนินศิลาครับ แล้วก็คุณณวัฒน์ชัยองค์การครับ เริ่มเกมแล้วครับเป็น Wichutit ครับที่เป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเล่นก่อนนะครับ
ฟรีคิกของ Wichutit ครับธาดาวิ่งมาแล้วก็กดด้วยขวาลูกนี้ไปไกลเลยครับ หลุดกรอบไปเยอะครับจังหวะยิงลูกนี้ ต้อง แน่นอนกว่านี้ครับจังหวะจ่ายต่อมากิติพาส ขอไปเป็นภูชิตเอาภูชิตลุยมาได้ครับภูชิตคนเดียว ลุยมาเองสุดท้ายได้ยิงลูกนี้โอ้โห ไปติดบล็อกผู้เล่นของ ไม่ติดบล็อกครับยิงหลุดไปเองครับ
เนี่ยครับลุมอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีแต่สีขาวครับจังหวะนี้ภูชิตพยายามจะให้ก่อนนะครับ ติดบล็อกแล้วดูครับเกี่ยวขวาซ้ายเจอลุมอยู่ ตัดสินใจยิงบทลูกนี้แม่บอลมันเหมือนจะแป๊กๆแหละครับน้ำหนักไม่ดีเท่าไหร่แล้วออกหลังไปเองครับ
คือเหมือนกับว่าอัดอั้นตันใจเลยครับ ธนาเปิดยาวมาเอาเลยครับจังหวะนี้ เก็บบอลได้ด้วยครับ จังหวะตัดเข้าตรงกลางจะตัดเข้ามายิงก็แล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้แหม่เบาแล้วก็ตรงตัวทางด้านปันวัดครับ ครึ่งแรกเวลา2 นาทีนะครับ เปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษยังมงทิ้งมาได้ครับ ซัดอีกทีหนึ่งโอ้โหเอาเสียวไว้ก่อนเสียวไม่เสียวไม่รู้อะ
<laughs> นี่ครับโอ้เป็นจังหวะลุ้นที่ต้องบอกว่าใกล้เคียงที่สุดหรือยัง
ป้องกันมากกว่าทางด้านธนกิจเพชรแก้วนะครับแต่จังหวะยิงหนึ่งๆก็ไม่มีเลยครับแล้วจบครึ่งแรกครับ โอ้ทั้งสองทีมจะเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ แทงมาจังหวะนี้จ่ายพลาดครับแล้วโดนสวนมาเลยครับ แล้วบอลของทางด้านพิชดิตแหวกมาเองครับแล้วสุดท้ายได้กดด้วยขวาลูกนี้ติดเซฟครับ จังหวะยิงของธนทร แม่อีกทีนึงครับ
เนี่ยดูจังหวะของภัทรธรบุราณสุขลงมาแล้วได้เงื้อตรงนี้ครับโอ้โหทั้ง 45 ทีครึ่งแรกนี่เพื่อนไม่มีใครได้ยิงเลยครึ่งหลังเขาลงมาเขาเอาอยู่แล้วนะใส่แน่บอกเด็กเดินเลยแต่ครึ่งแรกเนี่ยของพิชยะเนี่ยเป็นรอง
ครับ เอาแล้วจังหวะตัดได้
แต่นี่ฮะ
อีกทีหนึ่งแล้วซัดลูกนี้เอาเข้าไปเลยครับโอ้โหขึ้นนำแล้วครับ เป็นทางด้านพิชยบัณฑิตจากตัวสำรองหมายเลข12ครับกันพัฒน์จดพิมายครับ
มันแน่นอนครับนี่ครับดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ บอลมาเข้าขวาของกันพัฒน์ครับโจทย์พิมายซัดด้วยขวาตรงนี้ครับ เป็นประตูขึ้นนำครับ 1-0 ของ Pitchayabundit เลยครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะนี้มีฉลับไหมนี่ครับโอ้โหมีฉลับนิดนึงครับ แล้วบอลย้อยๆแบบนี้ก็ ไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห กัณฑ์พัฒน์ครับลงมาแล้วเป็นทีเด็ดเลยครับของ Pitchayabundit ดูอีกครั้งครับเหมือนบอลเนี่ยไปฉลับอลงกรณ์รับโกษานิดนึงแล้วเปลี่ยนทางตรงนี้ครับ โอ้โห 1-0 ไปเลยครับ
ต้อง อย่าโหมใส่ อย่างเดียวครับดึงจังหวะบ้างครับเปิดมาให้นรเทพแตะเข้ามาแล้วกดลูกขวาลูกนี้โอ้โหยิงเบาไปครับแม่โอกาสทองของ Wichutit แล้วครับ บอลมาอยู่ที่ธราทิพย์ผ่านไปที่หนึ่งธราทิพย์เปิดยัดมาจังหวะนี้โอ้โหตีเซฟได้ซ้ำหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะเจาโจของทางนั้น กิตภาพครับโอ้โหยิงหลุดไปเฉยเลยครับจังหวะนี้
ดูอีกครั้งครับนี่ครับ แตะลอดขาเลยครับโอ้โหร้ายกาจจริงครับจังหวะนี้ของธราทิพย์แล้วปั่นมาตรงนี้แต่นี่ครับโอ้โหชาร์จใครเห็นก็ว่าเข้าใครเข้าเขาเห็นแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนครับโอ้โหแตะลอดขามาครับของ ธราทิพย์บุญนิมิตร แล้วเหลือบมองตรงนี้แหละครับกึ่งยิงกึ่งผ่านมาครับ ทางฝั่งผู้รักษาประตูปัดได้ดีแล้วครับ โอ้แล้วบอลมาเข้าทางนี่ครับชาร์จโอ้โหบิดเหลี่ยมไปหน่อยครับ
เกมเหลือราวๆ13นาทีเศษแล้วครับอูนี้ ผู้ชิต เปิดเข้าไปหนนี้เอาเลยไปหมดโอ้โหเกือบถึงเหมือนกันจังหวะสุดท้ายราชนนท์ นึกว่าจะถึงแล้วนะครับ เอาแต่จังหวะนี้แย่งคืนมาได้ซัดอีกทีหนึ่งลงตัวโอ้โหปันวัด ยืนดักได้ดีถูกตำแหน่งเลยครับ
โอ้โหต้องชมเลยครับวันนี้สำหรับทางด้านของผู้รักษาประตูหนองทาง Pitchayabundit นี่ครับโอ้รับเหนียวหนึบเลยครับ
บอลของธนาทิพย์ครับธนาทิพย์เปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาละครับเลยมาแล้วจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โหก็ยังไม่ผ่านครับแม่ จังหวะสอดมายิงของทางนั้นธนวัฒน์ผิวแดงครับยิงเบาไปครับหนนี้
นี่คือแบบว่างานไอเดียเลยนะสำหรับ โค้ชของ Pitchayabundit ครับ
ทำฟุตบอลเด็กก็ไม่ได้ง่ายนะครับพอมันตามทำได้ตามจ็อบแล้วก็จังหวะยิงลูกนี้โอ้โหก็ยังไม่ได้ครับ จังหวะกดได้ซ้ายลูกนี้แม่ ธนกฤษให้มา แทงมาจังหวะนี้โอ้โหก็แล้วซัดลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหกดด้วยซ้าย ยังหลุดเสาไปครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ Pitchayabundit ครับเอาชนะทางด้านของ Wichutit ไป1-0ครับได้ประตูชัยจากคนนี้แหละครับผู้เล่นหมายเลข12ครับกัณฑ์พัฒน์ โจทย์พิมายครับ